ครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้เรานะครับจะมาแนะนำปั๊ม หอยโข่ง brushless นะครับผมตัวนี้นะครับ Solar DC brushless water pump นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มหอยโข่ง brushless นะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อนะครับทารานะครับ Smart Energy เดี๋ยวลองเอาออกจากกล่องให้ดูหน่อยครับ
ครับ
ออกจากกล่องเลยครับ เห็นไหม
ออกไงครับ
เอาออกไงก็ได้ครับขอให้มันออกมาครับ
อ๋อ ออกไงครับ โอ้ <laughs> ของตัวเลย
โอ้ยบอกให้เอาออกไม่ได้ให้พังนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวนะครับ นี่ครับหน้าตาของตัว ปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็น นี่ครับ เป็นปั๊มตัวเล็กกระทัดรัดนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูสเปคนะครับ สเปคตัวนี้นะครับ นี่ อยู่ที่ 350 วัตต์นะครับ โมเดล QB 60 นะครับ แล้วก็สามารถดันน้ำได้อยู่ที่ 28 เมตรนะครับ แล้วก็ Max Q Max นะครับ 25 ลิตรต่อนาที หรือประมาณ 1,500 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แรงดันไฟอยู่ที่ 24 โวลต์นะครับ รอบอยู่ที่ 2,850 รอบนะครับ กระแสไฟ 13 แอมป์นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวปั๊มจะเป็นสีเขียวนะครับ ท่อฝั่งดูดนะครับ และออกนะครับจะเป็นขนาด 1 นิ้วนะครับ เป็นเกลียวในนะครับ เราก็จะใช้ เกลียวนอกนะครับ ของท่อ 1 นิ้วเอามารับนะครับ เป็นตัวนี้ครับ 1 นิ้วเกลียวนอกเอามารับ นี่ครับขันเข้าได้เลย อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดู การต่อใช้งานนะครับ ตอนนี้ก็จะมีสายไฟ2เส้นนะครับ สายไฟ2เส้นก็จะเป็นแดงกับดำบวกกับลบนะครับ ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ 24 โวลต์ได้เลยนะครับ หรือใช้คู่กับแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 390 วัตต์ 1 แผงนะครับ จะเป็น แผงที่กำลังพอดีนะครับ สามารถขับปั๊มได้นะครับ ค่อนข้างเต็มที่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นใบพัด ทองเหลืองนะครับ ตัวนี้เป็นใบพัดทองเหลือง ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่น้ำนะครับ เป็นตัวล่อน้ำนะครับ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยว ลองติดตั้งดูนะครับ ตัวนี้เราจะใช้ท่อดูด1นิ้วนะครับ สั้นๆนะครับ1นิ้ว อันนี้เดี๋ยวเราจะไม่ใช้เทปพันเกลียวนะ เราจะใช้ตัวนี้ที่เขาแถมมาเนี่ย ใส่อ่ะลองใส่ดู ใส่เข้าไปข้างใน นะครับ ใส่เข้าไปข้างใน อันนี้ก็จะเป็นโอลิงนะครับ กันเอาไว้ไม่ให้มัน น้ำรั่วซึมออกมานะครับ โอเค เสร็จแล้วก็เดี๋ยวดึงอันนี้ออกก่อน
ตรงไหนเนี่ย
ดึงท่อออกแล้วก็ขันเข้าตรงนี้เลย ขันเข้าท่อฝั่งดูดก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะแถมหัวกะโหลกมาด้วยนะครับเป็นหัวกะโหลกเล็กๆนะครับ1 นิ้วนะครับ ก็พอใช้ได้นะครับแต่ถ้าแนะนำนะครับก็ให้ไปซื้อเพิ่มนะครับมันก็จะดีกว่านี้นะครับ โอเคแล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้เลยครับ
อ่ะ
ตั้งไว้ตรงนี้เราก็จะใช้นะครับตัวนี้ครับเป็นตัวดูดใส่เข้าไปเลยครับ ท่ออาจจะสั้นนิดนึง โอเคนะครับนี้ก็จะได้ฝั่งดูดแล้วนะครับต่อไปฝั่งส่งนะครับ ฝั่งส่งนะนี้ ใช้โอลิงเหมือนกัน ใช้โอลิงใส่เข้าไป
โอเค นี่
หมุนอันนี้ถอดนี้ออกก่อน โอเคหมุนเข้าไปก่อนแล้วค่อยเสียบ นะครับ นี่ก็ขันให้มันอยู่ในระยะโอลิงตรงนี้นะครับก็จะดีโอเคแล้วก็เสียบท่อนะครับให้มันงุ้มลง อันนี้ โอเคที่ต่อไปนะครับตัว นี้เราก็จะขันเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์โดยผ่านเบรกเกอร์นะครับ ผ่านเบรกเกอร์นะเป็นตัวตัดต่อนะครับ สายบวกจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งนี้ซ้ายมือแล้วก็สายลบจะอยู่ฝั่งขวามือ ตามสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคขันเลยครับ ขั้วบวกก่อนครับ
โอเค
เมื่อเราขันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ ตัวนี้จริงๆต้องใส่หัวกะโหลกนะตรงนี้ครับเพื่อที่จะล่อน้ำนะครับ ทีนี้ถ้าเราเปิดตรงนี้นะครับ มันก็จะดังปี๊ดแล้วก็ค่อยๆทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะไม่สามารถดูดได้ตัวเองได้นะครับ เราก็จะต้องล่อน้ำนะครับใส่หัวกะโหลกเราก็ต้องล่อน้ำนะครับเดี๋ยวลองเอ็มลองไปเปิดสายยางให้หน่อย คิงเอาตัวนี้ใส่สวนเข้าไป
นะครับเนี่ยครับ
สวนเข้าไปไว้ เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเปิดน้ำ
ฮะ
ใส่สวนเข้าไปเลย บีบไว้หน่อย น้ำมันออกไปยัง
อะไร
ได้ยัง ลองใส่สวนไว้ฝั่งนู้นดู
ฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอครับ
ใช่ใช่ข้ามมาข้ามมา เฮ้ยมาแล้วว่ะ
กาละกาละ
มาแล้วมาแล้ว ค่อยๆเอาออก อันนี้ โอ้มาแล้วครับ ตัวนี้ที่น้ำรั่วนะครับข้างบนนะครับมันขันไม่สุดนะตรงนี้
ครับ
ขันไม่สุด ตัวนี้จะแรงตามแดดนะครับ แดดแรงปั๊มแรงแดดเบาปั๊มเบานะครับ
อันนี้เราก็ถ่ายตอนแดดประมาณ4 โมงเย็น
ตัวนี้ 4 โมงเย็น
ครับประมาณนี้
แดดสบายๆนะครับ ไม่แรงมากนะครับ นี่เดี๋ยวลองเอามือบังแผงนะครับ เอามือบังแผง ตัวมอเตอร์ก็จะแรงเบาตามนะครับ ตัวนี้ปั๊มตัวนี้จะแรงดันเยอะมากนะครับ แรงดันค่อนข้างเยอะเลยครับ28 เมตรนะครับหรือประมาณ 2.8 บาร์นะครับ โอเค แรงครับแรงเอาไปทำ หัว มินิสปริงเกอร์ได้นะอยู่ประมาณ10 20 หัวได้เลยครับตัวนี้ได้เลย ประมาณ 10-20 หัวได้นะครับโอเค ก็เหมาะกับแบบใช้งานแบบ เคลื่อนย้ายนะครับเคลื่อนย้ายบ่อยอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับ ก็ตัวเล็กกระทัดรัดดีนะครับตรงนี้นะครับ ตัวเรือนนะครับอันนี้ก็จะมีเป็นครีบ ระบายความร้อนนะครับมีพัดลมนะครับ ก็สามารถทำงานได้ต่อเนื่องยาวนานนะครับ ไม่ต้องกลัวมอเตอร์มีปัญหานะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับราคา 2,590 บาทนะครับ นี่ 2,590 บาทนะครับ เป็น brushless แท้นะครับใบพัดทองเหลืองนะครับมีตัวกล่อง control นะครับสมองกลนะครับตรงนี้อยู่ข้างในนี้นะครับเป็นตัวควบคุมมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ นี่ ครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันก็ได้นะครับที่ไลน์แอด Luckybox 168นะครับมีแอดข้างหน้านะครับหรือโทร 0803333151 นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม แรงครับแรงตัวนี้แบบแดดอ่อนๆนะครับ4 โมงเย็นนะครับถ้าช่วงประมาณเที่ยงๆนะครับโอ้ จี๊ดจ๊าดเลยครับตัวเล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ โอเคนะครับตัวนี้ ครับถ้าติดตั้งทุกครั้งต้องแนะนำให้ใส่หัวกะโหลกนะครับหัวกะโหลก ครับผมก็ ครับขอตัวลาไปก่อนครับ